ผมเป็นเกี่ยวกับโรคไตเป็นนิ่วข้างซ้ายนี่จะบวมปวดหลังมากพอหลังจากที่ทานดูแล้วร่างกายแข็งแรงขึ้น นิ่วก็ไม่เกิด อ๋อผมสุชัยนะครับค้าส่งมาประมาณเกือบ20 ปีแล้วอายุปีนี้เข้าไปปีที่56
มีปัญหาสุขภาพอะไรอะครับที่ก่อนที่จะแบบมารู้จักผลิตภัณฑ์UMIผลิตภัณฑ์ของเจลพลัสนะครับแล้วถึงได้ค้นหามาเจอกันนะครับ
อ๋อมันเมื่อสมัยก่อนประมาณเกือบ20 ปีมาแล้วผมเป็นเกี่ยวกับโรคไต
เป็นโรคไต
เป็นนิ่วอะไรพวกนี้ฮะเป็นนิ่วปีหนึ่งก็จะเกิดสักทีสองที
อืม ปวดหลัง
ปวดหลังมาก
ครับ
ขนาดตัวงออะไรพวกนี้เราเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล มีทั้งสอดกล้องแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง
อืม มีการแบบคลื่นใช้คลื่น
คลื่นก็มี
ครับ
สลายไปแล้วก็สอดกล้อง แล้วก็ทานยาที6
กินยา
เดือนอะไรพวกนี้แต่ว่าหลังๆมาผมมาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
ครับUMI
UMI
ครับ
พอหลังจากที่ทานดูแล้ว นิ่วก็ไม่เกิด
แล้วเริ่มต้นทานนี้ยังไงครับ
ก็จะมี พี่สาวคนหนึ่งใจดี
ครับ
นะฮะแกก็แนะนำมาก็คุยกันเป็น10 ปีแล้วล่ะ
ครับ
แกก็เอาสินไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้ลองดู
ครับ
แล้วก็ ร่างกายแข็งแรงขึ้นไอ้ที่ว่าเป็นพวกนี้ก็จะ
อืม
แทบจะไม่เกิด
คือนิ่วไม่กลับมาอีกแล้ว
ครับ
ก็คือไตเหมือนทำงานดีแล้วค่าไตอะไรก็
โอ้ปกติดีจากเมื่อก่อนมันบวม
อื
มันถ้าเราไปอุลตราซาวด์หรืออะไรเนี่ยไตข้างนี้จะบวมมาข้างซ้าย
ม เป็นข้างซ้ายเป็นหลัก
ครับ
โอ้
ข้างซ้ายนี่จะบวม
โหคือรู้สึกเลยว่าแบบทั้งปวดหลังแล้วก็แบบเจ็บ
เมล็ดถั่ว โอ้ ยิ่ งกว่า
ครับ
เคยเห็นกุ้งไหมฮะกุ้ง
ครับ คือปวดจนงอตัวอย่างเงี้ย
ใช่ครับลักษณะนะ
คือหลังจากกินUMIไตดีขึ้นแล้วก็ภูมิต้านทานดีไม่ป่วยเลยใช่ไหมครับ
ดีครับ ฮะฮะ
แล้วเห็นได้ยินว่าแบบมีเรื่องภาวะเรื่องแบบดื่มแล้วก็มีกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมดื่มค่อนข้างจะหนักนิดนึง
โอ้เป็นคนดื่มหนัก
ก็พอถ้าจะดื่มหนักๆไปปุ๊บเนี่ยเช้ามาจะมีอาการ
อืม
ว่า ไม่ค่อยสบายตัวแล้วก็หนัก
แล้วเห็นบอกว่ามีการ กรดมันขึ้นมา
อ๋อใช่ครับ
อ๋อแล้วก็แล้วทำยังไงครับก็คือทานUMIเพิ่ม
แล้วก็จะมีตัวอื่นอีก
GIN
ครับ GIN
อ๋อก็คือทานตัวนี้แล้วก็อาการเป็นยังไงบ้างครับหลังจากทาน
ก็ ที่ว่าปวดแสบปวดร้อนหน้าเกี่ยวกับอกอะไรพวกนี้มันจะตีขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็ดีขึ้น ก็ผมก็เข้าใจนะในลักษณะของการดื่มเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ไม่ค่อยดีแต่แล้วก็ผมชอบการสังสรรค์
ครับ
พอเมื่อการสังสรรค์มามันก็จะมีอะไรหลายอย่างตามมา ก็อย่างที่ทราบว่าก็อาจจะไม่สบายหรืออะไรเงี้ยแต่ตัวผมก็เลยต้องหาตัวเสริมเข้ามา ที่ว่าค่อนข้างที่ผมเชื่อใจ พอผมหลังจากที่ทานแล้วเนี่ย อาการพวกนั้นนะแทบจะไม่เกิดหรือว่าดีขึ้นกับสุขภาพของผม
คือเหมือนได้ของดีมาสู้กับของที่ไม่ดีใช่ไหมครับ
ครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าถ้าไม่ดื่มได้ก็จะดีที่สุดกับเอาตัวนี้เข้าไปเสริม
อืม ครับ
นะครับผมว่าจะดีมากเลย มันก็ลองกับเพื่อนๆหลายคนที่ว่าพอป่วยไม่สบายผมก็จะส่งตัวนี้ไป
อ๋อแทนที่จะส่งอะไรฮะดอกไม้หรือ
โอ้มันดอกไม้มันไม่มีประโยชน์
<laughs> หรือซุปไก่ซุปนางนกอะไรอย่างเงี้ย
มันผมคิดว่าค่อนข้างจะเขาคงจะได้กันเยอะ
ก็คือตัวนี้เนี่ยพิเศษแล้วก็ทานแล้วได้ประโยชน์จริงๆใช่ไหมครับ
ครับ อาหารเสริมเจลพัดพกพาสะดวกทานง่ายนะฮะแค่ฉีกแล้วดูด รสชาติดีครับ